มาเด้อพี่น้องเด้อมายามเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อมายามเบ็ดกับผมเด้อครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทองดีอีสานอินดี้ครับพี่น้อง มายามเบ็ดพี่น้อง นี่ครับเบ็ดเห็นบ่ครับฟองน้ำเนี่ยฟองน้ำขาวนี่ครับ ไอ้ ไม้เก่าสับไม้เก่าเด้อพี่น้องเด้อสับไม้เก่าแต่ว่าเพิ่มเบ็ดจากมื้อนั้น30เป็นบ่ครับมื้อนี้มีเบ็ดอยู่50เอาเพิ่มอีก20แล้วพี่น้องนะสับไม้เก่า ครับเบิ้งเลยครับเบิ้งแรกครับ พันครับ เหตุการณ์ อู้พี่น้อง พันแต่บ่มีโตบ่มีหยังครับ บ่มีโตบ่มีหยังแล้วก็บ่มีเบ็ด สถานการณ์บ่แม่นหรอกครับ นี่ครับ ขาดครับถูกตัดครับ แล้วก็ ข้างๆนี่ครับมีห้อยตีนคนครับ บ่เป็นผมครับ เพราะว่า เป็นห้อยรองเท้าบูทครับ เป็นห้อยรองเท้าบูทสรุปแล้ว บ่แม่นหรอกครับ ผมมา เจอตั้งแต่ อันแรกเลยครับนี่ครับ ตัดปลาไปแล้วครับ ปลาถูกตัดแล้วก็มีห้องนี่ครับ รองเท้าบูทครับลงยาง ตลอดแถวเลย สิคือบ่พี่น้อง สรุปแล้ว เจอของแล้วพี่น้องมื้อนี้เจอของแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังครับ มันต้องเหลือตัวให้เฮา มันบ่เห็นทุกอันหรอกครับ หาลางเที่ยพูดมันลาก พ่วมนี่ป้อมนี่ไปอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับเบ็ดพ่วมผม ตัวนั้น ก็มีครับหมดอยู่ทางหน้า แต่จะ เขาสิเหลือไว้ให้ยักตัว สรุปแล้วเก็บครับผมเก็บเบ็ดเลยครับปกติว่าความคิดสิเอา เหยื่อมาเสียบมือแรงครับเก็บครับย้ายหม่องครับผม เก็บเบ็ดไปนำกันครับ แหลกโดนครับ โดนแล้วครับโดนของแล้วครับ โอ้ย อันบ่โดนปลาครับบ่เป็นหยังหรอกครับเหยื่อก็ยังคือเก่าหรอกครับ เขาตัดเอาแตะปลาไป เจอของแล้วครับ เดี๋ยวตาปอมกับเสือกเมื่อครับ ยังพอกันไปเรื่อยพี่น้อง ยังพอกันไปเรื่อยครับ โอ้ย เขาบ่เรือไปให้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่หวังสิเขาก็เอาไปแล้วครับเนี่ยเขาปลดเอาปลาไปนี่ครับ โอ้ย เหลือตัวว่าล่ะครับนั่น อาศัยตัวมันแลนไปฟังกันตรงขามครับพี่น้อง โอ้ แบบนี้ กำลังใจหดหายครับผม เอาสิพี่น้อง ผมสิได้ฝ้าวกลับไปนอน สิฝ้าวกลับไปนอน เลาะหาเบิ่งตัวปลาน้ำกันเลยพี่น้องเบ็ดเอานี่ไว้ดีก่อนบ่ทันได้เก็บหรอกครับ นอนตื่นขึ้นจังสิมาเก็บออกจังสิมาใหญ่เบ็ดใหม่ครับ ไอ้ไปพี่น้องต่อไปนี่บรรยากาศเดี๋ยวพอตัวปลาน้ำกันถ้าพอตัวปลา จังเปิดกล่องนี่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ บ่เป็นปลาครับ ครับผมเนี่ย บ่เป็นปลาครับ เต่าครับผม เต่ากินเบ็ดครับ เต่างับครับ โอ้ จะได้ปลดครับ จะได้ปลดแล้วก็สิอันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ นี่ครับ คือซีเมนต์เขาจะว่าเอาครับ เพิ่นบ่เอาอยากเหลือไว้ให้ครับเตา เป็นเตางับนะครับปิดหมดเลยนี่ครับบ่มีหยังเลยนี่ครับปิดสนิทเลย ครับเตางับ นี่ครับ คือซีเมนต์เขาบ่เอาครับ ก่อสร้างครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วเพราะคันยางไปอ้อมไปทางขางกำแพง ถือปลาไปอยู่ครับใส่ถุงไปได้หลายตัวอยู่ หา6 ตัวหมดแล้วครับ ถือปลาไป แต่กระทางเขาครับก็สร้างชุดนี้ครับผม บ่เก่งหรอกครับ เอาปล่อยครับปล่อย นี่ครับ ก่อสร้างชุดนี้บ่เก่ง ปกติก่อสร้างนี่ เพิ่นสิเก่งเลยครับเด้อ คือจังคนอีสานมันเฮามาเฮ็ดงาน ไกลๆสิเก่งหาอยู่หากิน จังซี่สิบ่เป็นจังซี่หรอกครับ อันนี้บ่เป็นคนอีสานทางเฮาเด้อครับ เป็นคนพม่าพี่น้อง โซกันไปแล้วครับ เอา ปลาผมไปแล้วแต่ว่ากระสร้างมันผมสิบ่ ว่าหยังเขาเจ้าครับผม ครับ ต่อไปนะครับเนาะ อันนี้กับพันครับ พันมูลนิเล่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไอ้นี่ครับ ถอดรองเท้ากันครับ รองเท้านี่รองเท้า ที่ผมใส่มาเนี่ย พอเห็นงานครับ ขออนุญาตจะเข้ากันครับ จะ ซีเมนหลอดตาเขาบ่หรือจังใด รุ่นให้หลอดตาเขาครับ นี่เละครับบ่หลอดก็คือบ่หลอดครับผม โอ้หลอดตาเขาครับ ใหญ่อยู่ครับ เขาผ่านครับผมเขาบ่เห็นครับผมเขาบ่เห็นก็เป็นผมเอาครับ โอ้ ลมครับลม โอ้ยตายละ ตกลมครับเดี๋ยวมันโตมันงูใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นโลครับดีถ้าเขาบ่เห็นครับ หาที่จับคุณครับ โอ้จับกันได้เลย ตัวใหญ่ครับเป็นโลครับ นี่ครับ ใหญ่ทั้งอ้วนครับ โอ้8 โลครับบ่ถึงโลหรอกครับ โอเคครับ เขาบ่เห็น กลายเป็นผมแหละครับยังเขายังหลอดไปให้ครับซุ่มเขาเอาไปกัน ผมเห็นอยู่ครับ เขาถืออันนี้อยู่ ไปแล้วครับ ใส่ถุงกระสอบไปครับ นี่ครับ เสียดายครับผม บ่เป็นหยังนะครับยังมีแต้มให้นับอยู่ครับ1 แต้มครับ หลอดเขา1ครับ ครับ ต่อไปครับพี่น้องต่อไป นี่ครับมองหนึ่งครับผม อันนี้เขายกไปเบิดโฟมเลยครับ พอลองนี่ครับใส่ไว้อันเดียวครับ ใส่ไว้หนึ่งครับผมเหลือแต่ห้อยลือหญ้านี่ครับ นี่ข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ เหลือแต่ห้อยลือหญ้านี่ครับข้างหน้านี่เอาเหาะอยู่นี่ครับ นี่ ครับผม เอาไปเวิร์ดโฟมตัวนี้ครับ บ่ได้ตัดครับบ่ได้ตัด โอ้ เป็นได อันนี้ครับบ่เป็นหยังครับบ่มีเหตุการณ์อิหยัง โอ้ยเขาเหลือไว้ให้นี่ครับเรียบร้อยครับนี่ เหลือแต่ห้อยครับ โฟมยังกับบ่ยังเลยครับ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง มันเขาสิเหลือไว้ให้ตัวเดียวนี่วะ โอ้สาวว่ามาไก่แล้วเด้ครับปลาแล้วเด้ครับ อันนี้บ่เป็นหยังเขาก็บ่เอาแล้วครับเขาก็บ่ยุ่งแล้วครับ ไปนำกันพี่น้องไป ไปผู้ทางนานครับ โป้มขาวอากลากอยู่ นี่ครับ ผมสิปล่อยผมสิย่างผ่านๆไปครับ อ้าวตัวนี้ไปได้ครับตัวนี้ครับมีตัวหนึ่งครับ อาจสิลอดตาเขาครับ เพราะเขาสีมากฟ้าเพราะตัวนี้จมน้ำครับ ตัวนี้โป้มจมน้ำครับ นี่ข้างหน้านี่ครับ ซีเมนเขาบ่เห็นเพราะว่ามันบ่ฟูครับ ตลอด แต่สิมีโตบ่หรือจังใด โป้มจมน้ำไปแล้วครับ โอ้เอาละฟูขึ้นมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ ปัดออกจากอันนี้ จากตัวมันพันฟูขึ้นมาแล้ว โอ้ มันยัง ไปพันยังอยู่ข้างล่าง ก็ไม่เห็นตัวแล้ว โอ้ตายเลยน้อง หนักเลยนะ โอ้ปลาไหลพี่น้องเอ้ย ปลาไหลครับ ก็ยังเป็นเต็มอยู่ครับ นี่ครับ โอเค ปลาไหลปลาไหลครับ ปวดได้บ่ น่าปวดได้ครับหลุดแล้วมันตายแล้วครับ ครับสองแต้มครับผม เราจับปลาไหล เขาเรือไปให้ครับเขาไม่เห็น ต้องน้ำจมครับ หลังมือสักข้าวครับ จะไปน้ำกันครับเขาจีเหลือไว้ให้ยักโต มองนี้ครับ อีกแล้วครับ คือซีแมนเขาเรือไปให้นะครับเนาะ มองนี้ครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่ครับโฟมจมแต่ว่าผมเลี้ยวเห็นอยู่เลี้ยวเห็นโฟมอยู่ เขาก็สีมันมาแต่เศร้า ถือไปหลายหลายหมากอยู่ครับ เย็ดแปดหมากครับตอนนี้หมากนี่โฟมจมครับ ตรงพี่โตครับแบบ เพราะว่าที่ผ่านมาโฟมจม มันมีปลาไหลตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้อีกตัวหนึ่งกัน โฟมไปหลีอยู่ในปลาก็ได้ปลาคอเนาะ นี่ก็บ่ฮู้คือกันครับ เบิ่งก่อนครับ ขออนุญาตเบิ่งนะครับ เอานี่โฟมขึ้นมาแล้วครับโฟม ขึ้นมาครับ ดึก เอาแล้วครับเจอแล้วครับโอ้ ปลาดุกครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ นี่ครับ ปลาดุกหนึ่งตัวครับ โอ้ตาย ถ้ามันมั่วตายมันดิ้นครับห่วงงามงานเขากระเทียนอีกเลยครับ เก็บไว้นี่ก่อนครับนี่ครับ ปลาดุกใส่สวยครับเจียบตะตายครับ โอ้ไปครับสามแล้วครับเขาเลือไปให้ครับ ต่อมาครับผม น่าจะเป็นแต้มซีทายุครับ นี่ครับ พ่วมจมน้ำคือกันครับ พ่วมจมน้ำเลยครับผม นี่ครับเบ็ดพ่วมตอนนี้พ่วมจมน้ำครับ ต่อกันเลยครับหลังสองหลังติดเดี๋ยวใบไม้ปิด หน้ากล่องครับผม นี่ครับ นี่ครับ จมน้ำไปครับอยู่ข้างล่างพุทธ นี่ครับขอตามคนครับ ติดตามผลงานครับ โอ้ เป็นตัวไห่บ่ มันจังได คือพันครับพันเนี่ย อู้ปลาไหลพี่น้องใหญ่เลยพี่น้องของแท้ใหญ่อีหลีพี่น้อง ทอขวดเกือบทอขวดเอ็มครับ ใหญ่ครับ จมครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีครับ โอ้โอเคครับนี่ครับ ใหญ่ใหญ่ครับดีจะโป้งจมครับเหลือไว้ครับ แต้มซีแล้วครับ ดีเขาเหลือไว้ให้ครับเขาว่าเห็นครับโป้มจมครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปครับผม เอาละครับพี่น้องมาหอนมองนี้ โฟมหายอันนึงครับ ก็สิว่าปกติที่ผมบอกพี่น้องว่าสิหาแต่หมองคือมันมีปลานะครับ หมองโฟมหายหรือว่าหมองถึกหลักก็สิบ่ได้เบิ่งไปหรอกนะครับแต่ว่า ที่มาซองนี่ครับมีหมองนึงครับว่าโฟมมันแล่นข้ามฝั่งไปครับ ที่ว่าผมวางไว้นี่ครับวางไว้ฝั่งที่ผมอยู่นี่ครับ โฟมมันแล่นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาบ่เห็นครับ เขาบ่เห็นก็คือลอดตาครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องครับ ขออนุญาตตั้งกล้อง ตั้งบดีก็ว่าได้ครับผมโอ้ใบไม้ติดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปัดหญ้าลงครับ อาจจะบ่เสียเวลาในการเบิ่งวันนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับโฟมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม โฟมอยู่อีกฝั่งหนึ่งขออนุญาตถอดรองเท้าครับผม ขออนุญาตถอดรองเท้า วางกระเป๋าด้วยครับ ครับวางกระเป๋ากันครับ ปลาลากไปครับผมสองก้อนแล้วครับ ปลาลากไป ขอให้มีโตครับผม ขอลุ้นว่ามีตัวครับ เห็นลงน้ำไปแล้วครับปลาลากข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ ครับ มีตะห้อยครับ โอ้เสียดายครับเล็กก้อนนึงครับ ข้ามฝั่งไปที่ครับตามกันครับ โอ้ ตะห้อย โอ้ เหลือแต่โฟมครับผมเบ็ดกับบ่มีครับโดนตัดครับ เขาโยนไปครับ เขาปลาแหละเขาโยนไป ครับผมครับผม โอ้โห เสียหายครับเสียหาย ครับผมต่อไปครับผม ครับผมรุ่นครับผมว่าสิมีโตบ่ครับ เชือกตึงครับผมเชือกตึงอยู่โล่งๆครับ หรืออาจจะกายตาเขาก็ได้ครับ เชือกตึงๆครับ ไอ้ตัวนั้น ก็แปลกๆครับผมแต่ว่าตัวนี้ครับเชือกตึงครับนี่อยู่ตัวหน้านี่โล่งๆครับผม ขออนุญาตเบิ่งตัวนี้ก่อนครับตัวเชือกตึงอยู่ไกลๆนี่แหละครับ โอ้ ของข้างล่างครับผม เหลือตัวให้บ่ โอ้ปลาคอครับผม นี่ครับ โอเคครับ มีแต้มไหมครับแต้มเท่าไรแต้มหาบ่ครับ โอเคครับผมเห็นแต่ตาปลาตายครับ หาแต้มครับผมนี่ครับ เบ็ดเสมอแล้วครับ เหลืออยู่สี่ โอ้พูดครับความขามฟังไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมลอยขามไปครับผม ตัวนั้นต้องรุ่นอีกตัวนั้นครับผม อาจจะเป็นแต้มหาบ่หรือว่าเขาโยนไปอีกแบบนั้นครับ เดี๋ยวค่อยตามไปครับมันอยู่ไกลครับผมกล้องผมบ่ได้หันไป ขออนุญาตเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้สีมันถึงโยนมากครับ มาก แน่นะครับ โอ้ ไปบ่ ครับผม แม่นอีหลีครับ แม่นครับ หมากเบ็ดบ่เหลือครับ ถึกตัดไปแล้วครับ เอาปลาไปแล้ว ทางมันครับ เหลืออยู่ อันนึงครับผมเจรุ่นครับเบ็ด ลอยขามฟังไปครับ นี่ครับ อันนี้ขามนะครับนี่ เบิดแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ครับสุดท้ายนี่ ห้าหกหลายหมากอยู่ครับ โอเคหกหมากนี่ครับมันผ่านไปอยู่ฝั่งหนึ่งครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมสิได้ลงน้ำครับผม คุณครับ คุณครับ ข้ามไปอยู่ฝั่งหนึ่ง ผมสิได้ลงน้ำแล้วล่ะครับ เฮ็ดจังใดล่ะบัด ลงกับลงครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับแปลงร่างก่อนครับ โอเคครับแปลงร่างมาแล้วครับ ผมแปลงร่างมาแล้วครับ อยู่ไกลครับรู้สึกว่าน้ำที่ลึกครับ เดี๋ยว ใช้ใหม่ซอยครับ ใช้ใหม่ซอย มาก่อนครับ โอเคครับ ข้ามไปได้แล้วครับ ไกลครับเลือโตให้ผมบ่ มันจังได เขาโยนไปคือทุกเทียนั่น โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับบุกเลยคอบุครับดินภาพอยู่ อยากจับใกล้ๆครับ โอ้ปลาคอครับปลาคอครับใหญ่ใหญ่ครับ ขออยากจับตัวมันก่อนครับ เชื่อครับ แรงหลังต้องสำเร็จครับ โอ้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  หลุดครับโอ้โหเสียดายครับ ไปแล้วครับ หลุดครับ เอายากครับ แปลงร่างเที่ยวนี้บ่สำเร็จครับปลาหลุดมือครับ <laughs> เดี๋ยวปล่อยปลาหลุดมือครับบ่ได้ครับแต้มหาครับ ปลาคอครับตัวงามครับ 7-8 ขีดครับ โดนแล้วครับ ไป หลังจากแปลงร่างแล้วก็สิได้แปลงเลยตัวครับบัดนี้ กลับเลยครับ เบ็ดก็สิเบิดแล้วตัว โอ้ ขออนุญาตครับ บัดนี้ก็สิได้เวลาเมื่อครับเสียดายครับ เสียดายตัวหนึ่งครับจับหลุดตัวสุดท้ายเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะปล่อยหลุดเนาะ จะรู้เราเหลือหาแต้มเนาะครับ เบ็ดผมก็สิบ่ทันเอาเมื่อผมก็ทิมไว้นี่เดี๋ยวผมสิย้ายเบ็ดมาหนองนี่ มือแรงครับผมมีเวลาผมสิย้ายเบ็ดมาหนองนี่ พร้อมกับวิธีการใส่ไม้ บ่มีไผมาเอาได้เลยครับ เสี้ยนหลักเอาบ่ได้นี่ครับสรุปแต้มครับ ปลาคอครับตายครับเขาเลือกไว้ให้ครับเพราะว่ามันตายแล้วบ่จัก หนึ่งครับปลาดุกอีกครับตายครับสองครับผม ปลาไหลครับตายอีกครับ สามครับ นี่ครับปลาไหลตัวนี้ใหญ่ครับใส่ใหญ่เลยครับจัมโบ้แล้วครับใหญ่ดีครับของแท้ครับใหญ่ใหญ่คักๆใหญ่อีหลีครับใหญ่ ใหญ่ เห็นป่ะครับ รุ่นใหญ่ครับ สีครับ ปลาไหลครับแต้ม นี่ครับตัวนี้ สุดท้ายที่แม่นอยู่บนแปลนโล่งๆเขาเห็นอยู่หรอกครับแต่ว่าเขาเห็นผมพอดีจังหวะผมไปท่านพอดีเขาปล่อยไว้ให้ ครับผม แต้มที่6ผมปล่อยหลุดมือเองครับ ผมปล่อยหลุดมือเอง เก็บเบ็ดเองไปก่อน เมื่อก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับฝากส่องนะครับทองดีอีสานนี่ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมติดตามผมนะครับ มื้อนี้ ไปก่อนครับ โอ้ย ปลาทางใดอันนี้ถุงอันนี้ สภาพแปลงร่างมากเลย เก็บเมื่อ ปลาเมื่อ มีด